สวัสดีจ้า <laughs> นี่พาฝรั่งน้อยมาย่างเลาะเบิ่งเห็ดจ้ะ แต่ว่ามันยังแห้งๆ อยู่จ้ะ ยังบ่ทันได้มี ฝรั่งน้อย ป่ามันยังแห้งๆ อยู่จ้ะ เข้าไปเบิ่งบ่ทันได้มี <laughs> Det er cyklen.
Ja, cykel, ja. Den skal du huske. Den skal du huske. Kommer der godt nok et par dråber.
Ja. Hov, det kommer vejr, kommer regne. ฝนก็กำลังจะตกนะ Kan du gå ned? บรรยากาศป่านะจ๊ะ ป่าสน ฝนลงเม็ดแล้ว Cyklen. Skal du tage cyklen? Så mor kan tage den der så. Kan mor tage kurv så? Mor tager den der så.
Nej.
Kan du køre med cyklen? ฝนมาแล้วจ้ะ ฝนมาแล้ว ฮะ ป่า Hvad så? Du er snart hjemme. Hjem og sove, ja?
Nikolaj, din, ej, nu går det nok, men din egen buks, den er gået op.
Ja. Nikolaj. Åh.
Nikolaj, skal du ikke tage din, skal du ikke cykle?
Nej, nej, du kan bare gå så. บ่มีเห็ดเก็บเลยจ้ะ เห็ดมันออก สงสัยต้องรออีกจัก 2-3 อาทิตย์เนาะ ฝรั่งน้อยมันค่ะ โอ้
Studenter.
Ja. ใส่รองเท้าอีบูทให้จ้ะ <laughs> มาพูดดูหน่อย ได้กะต่าแล้วลืมจักรยานเลย จักรยานเอามานำ แม่ถือจักรยาน Ja.
Vi slå den her sammen.
มีดอกกุหลาบพร้อมจ้ะ กุหลาบป่า เอ้ย แล้วหน่วยสุกมันเขาเอาไปเฮ็ดแยมจ้ะ หน่วยสุกของกุหลาบป่าเนาะ มีสีขาว มีสีชมพู นี่ ต้นอันนี้คือถั่วแปบบ้านเฮานะจ๊ะ ก็ว่าบ่แม่นดอก ว่าคล้ายๆ กุหลาบ Mor tager kur nu. Mor tager kur. Ja. Bare cyklen så. เอาละ โอ้โหเลย
Der er mange myrer.
Ja, du skal tage roligt. Hov. Hvor skal du hen?
Ja, Møller, det er ikke så godt, når der er bukseben. Vi er nødt til lige
Kom op her så.
Påpasselige.
Kom lige. Hov, det kommer mere regn nu. จ้า ก้อยก็ขอตัวจบคลิปนี้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำด้วยจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า